สวัสดีค่ะขอเชิญทุกท่านพบกับข่าวเทศบาลตำบลเขาแก้ว วันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด เทศบาลตำบลเขาแก้วจัดโครงการส่งเสริมสุขภาพหญิงตั้งครรภ์ด้วย เก้าสิบ วัน เก้าสิบ ฟอง เก้าสิบ กล่อง และมหัศจรรย์ หนึ่งพัน วัย พลัส สู่ สองพันห้าร้อย วันประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนับสนุนงบประมาณโดยกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลเขาแก้ว นำโดยคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมกับผู้นำชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาแก้วอสมและหญิงตั้งครรภ์ในเขตพื้นที่ตำบลเขาแก้ว เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ ซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโศกใหม่ ที่มาให้ความรู้ในด้านการดูแลสุขภาพขณะตั้งครรภ์และหลังคลอด การเพิ่มโภชนาการสำหรับหญิงตั้งครรภ์และหญิงหลังคลอดในพื้นที่ตำบลเขาแก้ว ณ ศูนย์เรียนรู้พลังงานชุมชนเทศบาลตำบลเขาแก้วอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
หนึ่งสองสาม
Audio Jungle.